ยิ้ม ยิ้มถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ยิ้มหวาน
ขี้เหร่ ไม่เอาทำนี้ดิ อย่าเปื้อน ยิ้ม ยิ้ม
ดูทำ สวยจังเลย สวยมาก ยิ้มหวาน โอ้ย ยิ้มอีกหน่อยสิ ยิ้มให้พ่ออีกหน่อยสิ ไหนยิ้มหวานให้พ่อหน่อยสิ ยิ้มหวานหน่อยสิ ยิ้มหวานหน่อยสิ ไหนยิ้มหวานพ่อดูหน่อยสิ ไม่เอาแล้วพ่อไม่กิน โอ้โห เละอย่างนี้ละ ใครจะไปกินอ่ะ เละเทะแล้วเนี่ย เฮ้ย เพื่อน
เหลือเกิน